พีเตอร์อาจจะรู้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวคลิปไปให้ดู
อัดไว้อัดไว้พี่อัดไว้ งานนี้ไม่สะอาดไม่ขึ้นจากหม้อ
ถูกครับ สามรอบ สามรอบแบบ full course เลย
ทางโน้นทางโน้นทางโน้น
ท่วมหัวตรงเนี้ย
เบาหน่อยเว้ยเบาหน่อยเว้ยเบาหน่อยเว้ย
เฮ้ยระวังรถนะระวังชนรถเดี๋ยวเรือ
โอ้ย
เย็ดแม่
ชนรถ
ท่วมรถกระบะครับพี่น้อง
เฮ้ยรถมันมีแต่หลังคามันน่ะ
วีโก้
เฮ้ยมีแต่หลังคา
เขาก็มีกระบะนะ
มันไม่ใช่อีซูซุ เอาวีโก้วีโก้วีโก้
พี่ดาว
ลุงขาวครับ อะไรนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาพูดว่าอะไร คนเหรอรับคนเหรอ
ยังรับไม่ได้
ยังพอดีผมจะเข้าไปเอาของก่อนนะครับพี่
เราต้องบอกไปรับคนเหรอพี่ไปเอาของเนี่ยเขาว่า
เข้าไปรับคนที่บ้าน
อย่างนี้ดีกว่า
จัดมาเต็มเลย
ฮัลโหลครับ
มา
เนี่ยเพิ่งถึงฉอเลาะเลยพี่
เบาเบาเบา
ใช่ครับ เมื่อกี้กระโดดลงน้ำไปเกือบถึงคอเลย ลงไปเอาของเก็บอุปกรณ์ เอาไม้อะพี่แล้วมันมีอะไรติดครับก็ลงไปแช่
น้ำยังไหลออกนะ
กระโดดเข้าไปนึกว่ายืนได้คอเลยบางอะ
แม่งไต่กูไอ้เหี้ยขับเรือรวยเลยเนี่ยไต่เพชรมาเพียบเลย
เบา
เฮ้ยเบาเบาเบาหน่อยเบาหน่อยเบาหน่อย